เจาะลึกสเปคขีปนาวุธหัวรบนิวเคลียร์ DF หกสิบเอ็ด ที่จีนโชว์ตัวครั้งแรกในงานสวนสนาม แปดสิบ ปีครับ โดยนักวิเคราะห์ทางการทหารครับเขาระบุตรงๆว่ายังไม่ทราบแน่ชัดอย่างเป็นทางการ แต่เข้าใจว่าตงเฟิง หกสิบเอ็ด ซึ่งเป็นรุ่นที่ออกแบบมานี้ มีความใกล้เคียงหรือว่าต่อยอดมาจากรุ่น DF สี่สิบเอ็ด และเชื่อว่าเป็นขีปนาวุธพิสัยไกลระดับข้ามทวีป หรือ ICBM ที่มีพิสัยการยิงมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรครับ โดยเขาเป็นขีปนาวุธที่ยิงด้วยฐานล้อยาง หรือเรียกว่า Transporter Erector Launcher ที อี แอล ที่เป็นฐานรถบรรทุกแบบ สิบหก ล้อ ทางการจีนเขาไม่ได้บอกครับว่า DF หกสิบเอ็ด มีสเปคอย่างไรบ้าง แต่อิงจากรูปแบบการเปิดตัวรุ่นพี่อย่าง DF สี่สิบเอ็ด ที่เปิดตัวในปี สองพันสิบเก้า ครับ เขาพบว่ามีการพัฒนามาตั้งแต่ช่วงปี สองพัน ก่อนที่จะประจำการในปี สองพันสิบเจ็ด ดังนั้นจึงเป็นไปได้ว่า DF หกสิบเอ็ด อาจเข้าประจำการไปแล้ว หรือว่าอยู่ระหว่างที่จะเข้าประจำการ และมีแผนการพัฒนามาแล้วก่อนหน้านี้ย้อนไปหลายปีเหมือนรุ่นพี่ครับ ทั้งนี้ครับกระทรวงกลาโหมสหรัฐออกรายงานในปี สองพันยี่สิบสี่ ว่าจีนมีแผนพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ที่เน้นการสร้างประเภทหัวรบที่หลากหลาย ตั้งแต่การใช้เป็นอาวุธปูพรม ความแม่นยำไม่สูงมาก ไปจนถึง ICBM ที่มีความแม่นยำสูง โดยเชื่อว่ากองทัพประชาชนจีนมีหัวรบนิวเคลียร์อย่างน้อย หกร้อย ลูกในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ และภายในปี สองพันสามสิบ ครับ เขาจะเพิ่มจำนวนหัวรบนิวเคลียร์ให้เป็น หนึ่งพัน ลูก